สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูวาวา ในรายวิชาดนตรี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง เครือโรงเรียนมารีวิทย์สำหรับหัวข้อที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้คือ การเคลื่อนไหวร่างกายค่ะ สำหรับกิจกรรมการเคลื่อนไหวร่างกายที่ครูวานำมาฝากนั้น จะเป็นอะไร พี่เกรซและพี่จิมมี่รอพวกเราอยู่แล้ว ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ Brain Break ขยับตัวขยับรู้ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ พี่เกรซกับพี่จิมมี่จะมาพูดถึงเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวร่างกายค่ะ
ใช่ครับ
น้องๆรู้ไหมคะว่าการเคลื่อนไหวเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับเด็กทุกวัย
ใช่ครับ แล้วก็สมองนะครับถูกกระตุ้นโดยการเคลื่อนไหวของร่างกายนะครับ แต่ในทางกลับกันสมองยังเป็นตัวกระตุ้นให้ร่างกายมีการเคลื่อนไหวด้วยครับ
อืมวันนี้นะคะ เราจะมาสอนกิจกรรมการเคลื่อนไหวที่มีชื่อว่า ตบมือ ตบอก แล้วก็ตบไหล่ค่ะ
อืมมันเป็นยังไงครับ กิจกรรมนี้
ก่อนอื่นจะต้องสอนน้องๆร้องเพลงให้ได้ก่อนค่ะ
มา
ซึ่งเดี๋ยวจะสอนท่าไปพร้อมกับเพลงเลย เราจะมีท่าตบมือเพราะพี่เกดบอกตบมือก็ตบมือ ตบอกแบบนี้
ตบอก
แล้วก็ตบไหล่
ตบไหล่
อืมง่ายนิดเดียวเอง
นะมาสอนร้องเพลงกันเลยดีกว่า
โอเค
มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่
มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไป ตบอกตบไหล่ตบมือตบมือ ง่ายแค่นิดเดียวเองลองทำตามพร้อมกันอีกรอบหนึ่งนะคะ มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่ แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไป ตบอกตบไหล่ตบมือตบมือ
ทำไม่ทันใช่ไหมครับทำไม่ทันเดี๋ยวทำช้าๆให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับมา
โอเค
มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่
แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไป
ตบอกตบไหล่ตบมือตบมือเฮ้ต่อไปอันนี้เล่นเดี่ยวไปแล้วเดี๋ยวเรามีเล่นคู่ด้วยนะครับ
อืมมาเลย มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่
มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่แล้วสลับแล้วสลับกันไปแล้วสลับแล้วสลับกันไปตบอกตบไหล่ตบมือตบมืออีกรอบนึงนะฮะ มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่แล้วสลับแล้วสลับกันไปแล้วสลับแล้วสลับกันไปตบอกตบไหล่ตบมือตบมือ
เย้ แค่นี้เองค่ะ ง่ายๆนะคะ น้องๆ ลองไปทำกันกับเพื่อนๆ หรือว่าไปทำเล่นกับผู้ปกครองที่บ้านก็ได้นะคะ
ครับสำหรับวันนี้พี่จิมมี่และก็พี่เกรซขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกกันใช่ไหมล่ะ หวังว่าจะชอบกิจกรรมที่ครูวานำมาฝากนะคะ สำหรับวันนี้ครูวาต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย